ครับสวัสดีครับไม้ครูโฟอิรันมาแล้วนะครับอ่าสนใจสอบถามกันได้สั่งทำได้ครับอ่าตัวเป็นเศียรพิฆเนศก็มีนะครับ อ่าหัวขุนก็มีนะครับเนี่ยเศียรพ่อแก่ก็มีนะครับเศียรพ่อแก่ก็มีครับสนใจแบบไหนก็สั่งทำได้เศียรท้าวเวสสุวรรณก็มีนะครับอ่า ตัวนี้ครับอ่า มาดูกันนะ <coughs> มาดูเศียรพ่อแก่กันนะครับ ตัวนี้หัวเหล็กหัวจานจานอักขระจานตะกรุดได้นะครับนะ จานอักขระจานตะกรุดได้ หัวแข็งหัวเหล็กคาบายใส่ตะกรุดใส่มวลสารได้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ชมวิดีโอไปบางพลางนะครับกดย้อนดูได้นะครับ ใส่ตะกรุดใส่มวลสาร ใส่ตะกรุดใส่มวลสารได้เลยครับ ทุกอันครับใส่ได้ทุกอันนะครับของเรา ซ่อนเข็มซ่อนมีดเหล็กจานนะครับ บิดแค่ตรงนี้บิดเบาๆนะครับ อย่าไปฝืนบิดมันแรงนะครับ ต้องถนอมหน่อยนะสั่งทำได้ครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สอง แปด สาม สอง เก้า คมนะครับ มีความคมระดับหนึ่งนะครับ ใส่ตะกรุดใส่มวลสารสามารถถอดได้ครับ ถอดเก็บเดินทางไกลไปไหนมาไหน ได้นะครับเนี่ยเอาไปจานอักขระทำมีดหมอมีดหมอนี่ได้เลยนะครับ บิดเป็นเกลียวนะครับสวมเข้าไปจวบ จานอักขระจานตะกรุดได้นะครับ หัวแข็งหัวเหล็กคาบายจานเหล็กได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเป็นสนิมครับ ทำจากสแตนเลสอย่างดีนะครับอ่าเนี่ยเศียรพ่อแก่นะครับ คมมากนะครับ อสอบถามกันได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น พยุงนะครับ พยุงดำนะครับ นานๆจะมีทีนะครับ พยุงดำนะครับ สอบถามได้ครับ สั่งทำได้ครับ คมมีความคมระดับหนึ่งนะครับ เศียรสามารถถอดได้นะครับ ถอดได้ใส่ตะกรุดมวลสารได้ทุกอันนะครับ สอบถามได้ครับ สั่งทำได้ครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สอง แปด สาม สอง เก้า โทร add LINE ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยนะครับ สอบถามได้นะครับ ตัวนี้เราจะเน้นสีดำกันนะครับ วันนี้ สอบถามสั่งทำได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามชมผลงานกันด้วยนะครับ สนใจสั่งทำได้ทักข้อความทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สอง แปด สาม สอง เก้า โทร add LINE ไอ ดี เบอร์นี้นะครับเนี่ยเจิมหน้าผากครับ เจิมหน้าผากได้ครับจานอักขระได้นะครับ ถอดได้เจิมหน้าผากได้นะครับ เจิมหน้าผากจานอักขระเปิดออกมาก็จานตะกรุดจานอะไรได้ครับ สวยครับ สวัสดีครับ ฝากไปด้วยนะครับ